พ่อที่จริง
พอแล้วพอแล้ว อ่ะโอเคมีอะไรบ้าง <laughs> รีวิวพ่อให้รีวิว พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว พี่เขาถ่ายเราเราต้องถ่ายเขาด้วย พี่เขาถ่ายเราเราต้องถ่ายพี่เขาด้วยดูนี่ไปฝน
มาถ่ายรูปดี
ไปฝนไปฝน
ๆยืนดิ มีโอ่งไหมอ่ะ
โอ่งไม่มีเหลือแล้วแต่หมด
โอ่งหมดแล้วอ่ะ
แล้วไปซื้อมาจากไหนครับคุณน้าไปซื้อจากไหนครับโอ่ง
อ๋อแบบ มันเป็นแหล่งที่เขาทำส่งแล้วเขาเอาไว้นานไม่ได้ต้องรีบขายรีบขาย
นี่ไง จดนี่มันจะขึ้นปุ๊บ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
มันจะไปบ๊อบอีตีเร็ว
โชว์หน่อย เขาปิดสีเหรอ ชิง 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 อ่ะนี่จ้า จ้าไม่ต้องเอาทูบเอาแค่ดอกไม้พอโอเค จ้า วางดอกไม้ค่ะ ปึ๊บโอเคกราบเลยลูกกราบ3 ที1 2 3นี่ถูก มาอ่ะถือกล้องให้พ่อด้วย อ่ะถือกล้องให้พ่อหน่อย ถือแล้วถ่ายพ่อเอ๊ะนี่เห็นพ่อไหม อ่ะถ่ายมาการทำเหมือนใบฝนเลย เห็นไหมนะฮะ1 2 3 เสร็จแล้ว วงกลม3 รอบปฏิบัติทหาร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคอุ้ยผ่านถือว่าหนูผ่านวิธีการเล่นไฟเย็นที่ถูกต้องเล่นอย่างนี้ ถูกไหมลูก วันนี้ไปฝนมาที่ไหนครับ
มาที่ไหนบอกสิบอกพ่อสิ มาที่ไหนคะหลวงพ่อปากแดงค่ะบอกดิ
หลวงพ่อปากแดงค่ะ
หลวงพ่อปากแดง
โอเค
เอ้ยมีงูด้วย แม่มีงู
ไหน
งูตัว
ขา
ถ้าหาซื้ออะไรเสร็จผมขอเอาของเล่นเลยได้ไหม
แม่ว่าจะพาหนูไปฝั่งนู้นน่ะของเล่นร้านที่ป้าอั๋นซื้อให้อ่ะ
หนูอยากซื้ออยู่นะแต่หนูไม่อยากซื้อเอาหนูซื้อที่นี่มากกว่า
ไปวิ่งไปวิ่งกับพ่อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสนุกไหม
ขอกินกล้องก่อน
สนุกไหม
ขอจะกินกล้อง
ไปจับมือจับมือจับมือจะข้ามถนนละ ดูรถ ขวา ซ้าย อ่ะไม่มี อ่ะไปได้
พ่อที่จริง
พอแล้วพอแล้ว อ่ะโอเค เจออะไรมั่ง ไปรีวิวหน่อย ไปฝนรีวิวให้พ่อหน่อยค่ะ ไปโอ้มีขนมแล้วไปรีวิวหน่อยลูกไป เดินไปรีวิว ไปรีวิวหน่อย มีอะไรบ้าง <laughs> รีวิวพ่อให้รีวิว <laughs> พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว ไหว้พระองค์นี้ อุ้ยเจอเสือ ไปไหว้พระหน่อยลูก ใช่นี่แหละ โอ้ โห
เสียงป้าของเล่น
อะไรของเล่น
นี่ ของอยู่ตรงนี้หมด
ไหน อ๋อไปนู้นใช่ไหมอ่ะไปลูก ไปนำไป เข้าคัดกรองก่อน เข้าตรงนี้ไปฝน อ่ะ เอามือ ตรงนี้ อ่ะ คลาน คลาน
นุ่นดูนะเขาจะถ่ายรูปไปถ่ายรูปกับน้า
พี่เขาถ่ายเราเราต้องถ่ายเขาด้วย พี่เขาถ่ายเราเราต้องถ่ายพี่เขาด้วยดูนี่ไปฝน
มาถ่ายรูปดี
ไปฝนไปฝน
ๆยืนดี ไม่เป็นไร
<laughs> <laughs>
พ่ออุ้ม พ่ออุ้มเขาพ่ออุ้มเขาไป ก็วิ่งทำไมล่ะบอกแล้วว่าอย่าวิ่ง
วิ่งอะไรมั่งเอาไม่ถ่ายดิ
เอ้า
ไม่ถ่ายอยู่ เห็นไหมเนี่ย หายเจ็บยัง ตกนี้แม่จะดึงจริง
ของแม่ไม่ดีอะพ่อ
ซื้อไปฝาก
เขากินกันหรือเปล่าคนแก่
ครับนะ ได้ไหม จ้ะ อ่ะจับมือ
ไม่อยากให้คนเล่นอ่ะ
แล้วอันนี้ไงพ่อพาไป
มีโอ่งไหมอะ
โอ่งไม่มีเหลือแล้วจะหมดแล้วจ้า
โอ่งหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ
แล้วไปซื้อมาจากไหนครับคุณน้าไปซื้อจากไหนครับโอ่ง
อ๋อแบบ มันเป็นแหล่งที่เขาทำส่งแล้วเขาเอาไว้นานไม่ได้ต้องรีบขายรีบขาย
นี่ไง จุดนี่มันจะขึ้นปุ๊บบึ้มเลยโอเค
อันนี้ ใช่ เอง
แล้วอันนี้ขายไงครับ
ตกอะไร20 บาท
อันละ20 บาท
มีสามอันแบบนี้
อ่ะ แล้วก็ อันนี้กุหลาบไฟเหรอ
ใช่อันนั้นยกกล่อง
อ๋อนี่ยกกล่องเหรอ แล้วอันนี้250
เต็มที่เลยลูกวันนี้ ท้ายปีเก่า
นี่เอานี้อันนึงอันนี้ลดหน่อยได้ไหมป้า
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอครับ
จ้ะขับรถไปเอาค่าน้ำมันไม่ได้แล้วหรอกเนี่ย
ไปเอาที่ไหนครับเนี่ยไปเอามาที่ไหน
ไกลลิบเลยนน คลองอะไร11เอง
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่แบ่งเหรอครับ ไม่แบ่งเหรอ คุณป้าอันนี้ไม่แบ่งเหรอครับ
หนูจะเอาเดี๋ยวแบ่งให้
แบ่งไหม แบ่งไหมแบ่งให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เอากี่อัน
ตกอันละเท่าไหร่เอ่ย
50 บาท
อันละ50ครับ
42 อัน 90อ่ะ เอาไหม2 อัน 90เนาะ
เอามา2 อันอ่ะ
เออ
ใช่ปึ๊บ
ถ้าเหลือเนี่ยยายขายไม่หมดยายก็จะไปขายที่เขื่อนวันนี้เขาดาวกัน
โอ้ย อืม ปึ๊บโอเค
พ่อ
โอ้โห Pop It น้อยไง อันนี้คือ Pop It เล็กเห็นไหม เนี่ยชึบ
อันที่หนูซื้อ อันที่พ่อซื้ออ่ะ อันที่แม่สั่งมันเป็นอันใหญ่
ไปฝนเอาเปล่าลูกเอาไหมชอบไหม อ้าวโอเคอันเท่าไหร่นะครับ
100ครับ
100อ่ะไปฝนเอามาลูก ไปฝนเอาลูกก่อน อะไรนะ
ใบละ100ครับผมจะ
ครับอ๋อ
ให้แฟนเอาถุงมาให้
ถุง
เป็นคนใต้ครับ
อ๋อคนใต้ครับไปฝนมานี่มานี่มานี่ ไปฝนมานี่ ไปกับคุณพี่เขา เราก็ทำไงจ้าจ้าผู้ใหญ่ทำไงลูก จ้าดีมาก ใส่ถุงมาครับพี่ ครับ ขอบคุณครับพี่ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป มา เดี๋ยวค่อยไปเล่นที่รถ ขา
กินเยอะที่
เยอะ
มีทุกที่
โอ้โหมีทุกที่อ่ะบ๊อบบิดไป ไหว้พระก่อนนะ ไหว้พระก่อนนะก่อนจะกลับโอเคไหมโอเคไป
อยาก
ไปฝนเดี๋ยวค่อยไปเล่นที่รถ ไปนะ โอ้โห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 
มันจะใส่บ๊อบอีตีเร็ว
โชว์หน่อย เขาปิดสีเหรอ ชิง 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 อ่ะโอเคถึงละเราต้องไปไหว้พระกันไปฝนมา ไหว้พระก่อน ตรงนี้ เรามาที่วัดเราก็ต้องไหว้พระนะลูก นี่ผมฝากวางเลยนะครับ โอเค ใช่วางแล้วก็คุณลุงก็จะให้ใส่ตู้ทำบุญดอกไม้ธูปเทียน โอเคไหม เอาของไม่ต้องจุดนะครับเอาของเด็กมีป่ะครับ ไม่มีมีอย่างเดียวแล้วฮะ โอเคไปฝน เขาไม่ใช่เราต้องใส่ตู้เนาะ โอเคจ้าด้วยนะผู้ใหญ่ให้ของจ้าด้วยนะลูกอ่ะ ดีมากค่ะ รับมาลูก ถูกต้อง
ให้พ่อถือหน่อยมันจะหลุด
มา พ่อถือให้มาไหว้พระตรงนี้มีเสือด้วยนะ โอ้มีเสือด้วย รอแป๊บหนึ่ง มาเนี่ย มาถอดรองเท้า มาขึ้นมาไปฝน ชึบชึบชึบ นั่งลูก นั่ง ชึบอ่ะ นี่จ้า จ้าลูกไม่ต้องเอาธูปเอาแค่ดอกไม้พอโอเค จ้า วางดอกไม้ค่ะ ปึ๊บโอเคกราบเลยลูกกราบ3 ที1 2 3เย้ถูก มาอ่ะถือกล้องให้พ่อด้วย อ่ะถือกล้องให้พ่อหน่อย ถือแล้วถ่ายพ่อเอ๊ะนี่เห็นพ่อไหม อ่ะถ่ายมาการทำเหมือนใบฝนเลย เห็นไหมนะ1 2 3 เสร็จแล้ว อ่ะใส่รองเท้าระวังหล่น รองเท้า ชึบ <laughs> ชึบฮะลงมาขั้นหนึ่ง ลงมาขั้นหนึ่งแล้วใส่ ถูกต้อง
ถ้าใส่แบบนี้
นี่แหละ นี่แหละสวยงามมาก
ต้องมีเงินด้วยสิถ้าใส่เงินด้วย
โอเค โอเค ไป ทำไงก่อนจะไปแล้วทำไงก่อน จ้ากันไปโอเคไปพบกันใหม่นะครับ จ้า
เดี๋ยวก่อน
ห้ามโยนนะ
ยัง
ยัง มาให้พ่อมาหาพ่อเอามาหาพ่อนี้ โอ้วางไว้พ่อจะถ่าย โอ้โห ไม่ต้องวางไม่ต้องวางทำเป็นวงกลมนี่ทำได้ไหมโอ้นี่แหละนี่แหละ
ไหนดูหน่อย
<laughs> วงกลมหน่อย
ทำวงกลมอีกหน่อย
โอ้โห
วงกลมวงกลม
วงกลม
เฮ้ยได้ครับ
สวย บอกแล้ววงกลม3รอบปฏิบัติทหาร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคอุ้ยผ่านถือว่าหนูผ่านวิธีการเล่นไฟเย็นที่ถูกต้องเล่นอย่างนี้
วงกลมสามรอบ 1 2 3
ถูกไหมลูก